สวัสดีครับสอนน้ำโชคจำหน่ายอุปกรณ์โกงไฮโลทุกชนิดนะครับวันนี้ ไม่ได้มารีวิวนะครับใช้คำว่ามารีวิวดีกว่า แต่ว่ามาส่งของด้วยในตัวนะครับมาส่งให้ลูกค้านะครับผมที่ต่างจังหวัดเขากลัวเล่นไม่เป็นให้ผมมาส่งเองเลยนะครับผมเป็นฝาจอนะครับ สินค้ายอดฮิตที่ขายดีของทางร้านเราเลยนะครับผม ก็จะมีสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือรีโมทกดนะครับ มี iPhone นะครับมีฝานะครับผม แค่นี้รู้ไส้รู้พุงตาแตกแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ลูกค้า ปิดฝาเลยแล้วเดี๋ยวผมจะยืนไกลๆเทสความไกลนะครับ แต่ทีนี้ผมถ่ายคนเดียวมันกดค่อนข้างลำบากนะครับผม อาจจะไม่ได้เห็นจอนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ดูใกล้ๆอีกทีนะครับผม เขย่าเลย652ใช่นะ เขย่าเลย3 4เอียว เขย่าได้เลย ทีนี้ปุ๊บ ให้ลูกค้าเขย่าเล่นนะครับอันนี้มาดูใกล้ๆเลยเขย่าครับเขย่าเลย ไม่ต้องเปิดนะไม่ต้องเปิดนะ ทีนี้ ดูนะครับผม4นี่มันแสงมันเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดในจอผมจะเห็นชัดมากครับ664นะครับผมดูแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกดให้ดูนี่เห็นไหม664นะดูในนั้นนะครับ เป็นไงครับ ชัดเจนนะครับผม อุปกรณ์ชนิดนี้นะครับสนใจก็ติดต่อมานะครับผม สอนน้ำโชคจำหน่ายอุปกรณ์โกงไฮโลทุกชนิดนะครับยินดีให้บริการนะครับสวัสดีครับ